ตำนานปีศาจแปดขา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่กลางป่าลึกโดยใช้ชีวิตเรียบง่ายอาศัยของป่าในการดำรงชีวิต วันหนึ่งผู้เป็นพ่อได้วานให้ลูกชายคนโตออกไปเก็บฟืนแทนตนเอง เนื่องจากวันนั้นเขามีอาการปวดหัว ลูกชายเลยออกไปเก็บฟืนแทนพ่อของเขา เขาได้เดินเข้าไปในป่าเรื่อยๆ และเก็บฟืนได้เยอะแล้ว ด้วยความเพลียเขาจึงนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่และเผลอหลับไป จนพระอาทิตย์ตกดินเขายังไม่รู้สึกตัว และยังมีดวงตาคู่หนึ่งคอยจ้องมองเขาอยู่ ทันใดนั้นมีแมงมุมตัวหนึ่ง ห้อยใยลงมาเกาะที่ไหล่ของเขา และได้กัดเข้าไปที่คอของเด็กชาย เด็กชายตื่นและร้องอย่างทรมานด้วยความเจ็บปวด และหลังจากนั้นเขาก็สลบไป แมงมุมตัวนั้นได้พ่นใยพันตัวของเด็กชายและเอาเด็กชายกลับถ้ำ และแมงมุมตัวที่กัดเด็กชายก็ได้ตายลงไป และหลังจากนั้นเด็กชายก็ได้กลายเป็นแมงมุม และที่บ้านของเด็กชายก็ออกตามหาเขา แต่ไม่มีใครได้พบเห็นเด็กชาย พบเพียงแต่ฟืน ใต้ต้นไม้ใหญ่เพียงเท่านั้น พ่อของเขาได้แต่เฝ้ารอเด็กชายอย่างมีความหวังว่าเมื่อไหร่เด็กชายจะกลับมา